คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง เพื่อนำเสนอคลิปวิดีโอ เพื่อให้ท่านผู้ชมได้รับชม เพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ เนื้อหาชุดตัวเลข เกิดจากหลักการการเก็บสถิติ การคำนวณและการคาดคะเนตามความน่าจะเป็นเท่านั้น ใช่อย่างรู้ล่วงหน้าไม่ ทางช่องไม่สนับสนุน ให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ ช่องหวยเด็ด 101 สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาดูแนวทางหวยหุ้นไทยกันครับ แนวทางหวยหุ้นไทยเช้า ประจำวันอังคารที่ 22 ตุลาคม 2567 แนวทางช่อง 9 และช่องตลาดหลักทรัพย์ วันนี้แอดให้ฟันเด่นไปที่ 2 ครับ ชุดเจาะวันนี้จัดไปครับ 12 15 17 25 27 57 เราไปต่อกันที่ตัวล่าวันนี้เลยครับ ตัวล่าทั้งวันเจอหยุด วันนี้แอดให้ล่าไปที่ 8 ครับ ชุดเจาะจัดไปครับ 82 84 89 เจาะเน้นๆเม็ดเดียวฟันไปที่ 89 ครับ แนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับ ท่านใดที่เห็นชุดตัวเลขแล้วชอบค่อยตามครับ ถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านไปก่อนนะครับ แอดฝากกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่องด้วยนะครับ พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดการรับชมในคลิปถัดไปครับ ช่องหวยเด็ด 101 ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับ